สวัสดีนะคะ วันนี้เราสิพาลูกๆของเราสองโตสามโตไปเบิ่งเขาถมดินนะคะ รถดินนี่วิ่งหลายวันมากเลยค่ะ เราเราอยากรู้นะคะว่าเขาทำอะไร เราจะไปดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะ วิ่งกันขนาดนั้นเลยนะคะ ไปดูกันนะคะ ปิดรีโมทบ้านก่อนนะจ๊ะ ไปจ้า ไปเลย นี่นะคะ ข้างบ้านเราเอง รถดินวิ่งแบบว่า จูเนียร์ไม่ได้มานะคะ ไปกันสองตัวนะจ๊ะ อยากเบิ่งกะนำไปดูกันจ้า ไปสิจ้า โอ้ย เจจี โอ้ยมาควัดใส่แม่ เจดีนี่ มาควัดใส่กัน มาน้อย อะไรกันลูก ผ่านหน่อย ไปอ้วนไป มาเร็ว มาเร็ว ไม่ต้องมองหรอก ไป อุ้ยลมเย็นมากเลยค่ะทุกคน บ้านเรามีแต่เขานะคะ นี่บ้านเราอยู่ตรงนู้น มีแต่เขานะ ล้อมรอบด้วยภูเขา โอ้โหดูเจวิ่ง โอ้ลมเย็นมากเลยทุกคน จัมโบ้ก็ไป เสาะร่องมัน ไปกันไปกัน เหมือนการออกกำลังกายกันนะคะ สมุนของเรา อืม โอ้ น่าจะมีคนมาซื้อตรงนี้นะ โอ้ถมสูงมากเลย ถึงแล้วนะคะ เราก็เดินมาถึง <laughs> ทานทิวผานะคะ นี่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 เขาถมดิน โอ้ยเจเจวิ่ง โอ้ยถม โอ้มาซื้อริม เขาน่าจะสร้างบ้านหรือสร้างอะไรกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ เกรดแบบหืมเนียบมากเลย เห็นรถวิ่งอยู่หลายวันนะคะ ผ่านบ้านขี้ฝุ่นไงง่องนะครับ โอ้ ไปดูกันนะคะ เจไม่ต้องลงน้ำนะ จัมโบ้ไม่ต้องลงน้ำนะ เจไม่ต้องลงน้ำนะ ไปไปมานี่แม่จะพาไปดู อันนี้ก็คือคลองน้ำนะคะ นี่คือคือคลองน้ำ พระอาทิตย์จะตกด้านนี้นะคะ อันนี้ก็คือทานทิวผานี่ก็คือบ่อประปา ที่เขาขุด โอ้โห โอ้ตรงนี้ ดูดีเลยนะครับเนี่ย เรียบแปดเรียบแปด เราเดินจนมาถึงทานทิวผากันเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ มันจะไม่พังใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือทานทิวผานะคะ อืม คลองน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ หวังว่าเราคงไม่ตกกันนะ ไปเดินดูกัน โอ้ตรงนี้ใครซื้อ อันนี้เป็นทานทิวผานะคะ เป็น ร้านอาหารแล้วก็เป็นแคมป์นะคะ ของอบตเป๊ะนะคะ นี่คือทานทิวผา โอ้ อาหารมีคาเฟ่ อันนี้ก็คือบ่อประปานะคะ เนี่ยค่ะ บำบัดน้ำที่ประปามาซื้อไว้เมื่อคราวนู้นนะคะ นะคะ ไอ้ใจเอมาน้อย เธออย่ากัดฉันนะ <laughs> มาน้อย <laughs> น่ากลัว เจไม่ต้องนะ นี่นะคะ เราก็รู้แล้วนะคะ คือตรงนี้น่าจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาถามนะคะ ตอนนี้เราเห็นทีจะต้องกลับบ้านก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ